ครับ สวัสดีครับ มาพบเปิดพอพบเจอพบกันอีกแล้วครับ พาไปกินครับพาไปกินกับกินข้าวเที่ยงเหมือนเดิมครับ
นี่ไปไทยค่ำบ่มาแม่เสีย
เอาเลยครับเอาเลย
จะไปถ่วมก่อนให้หมดว่ากินเนี่ย
ฮะ
โอ้เหลือกมาบิดแล้ว
สามารถมากินข้าวเที่ยง
แต่กระดูก มันมีตาบ่มึง
<laughs> มันคนเดือก <laughs> มันถอดวิญญาณเปียดเนาะ
ไปเห็นบักสมยศอันนั่งตากแดดจะคอยอยู่ไปไปไปขึ้นรถพาเมื่อนำมา
มันกลับมาแล้วล่ะ
อยู่เถิด
ช่วงหยุด
นั่งอยู่เถิด
ใส่เสื้ออยู่บ่ล่ะ
เอออยู่หัน
ใส่เสื้อบริษัทติ
เอิ้นกันอยู่บ่
เอ้ยเอิ้นเอาไปไปหาบักสีสมบูรณ์มา
โอ้ไป ที่อยู่ที่บ่ทางหน้าพี่ซี่พี่บ่
เออเออเออเอาขวานมานะ
แล้วมือแดงพาเมื่อทางนี่แหละ
ร้อยมันมากแล้วล่ะสวนมัน
เปิดประตูเปิดประตูเอาเลย มาขึ้นรถมาน้ำกูนี่ มาอยู่น้ำกูทั้งสองคนนี่รถมาซะ